สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงการงานการเงินโชคลาภนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดวงการงานนะคะ ของชาวธาตุน้ำเนาะ7ไม้ค่ะ 8 เหรียญ Queen of Swords 5 เหรียญ 9 ดาบค่ะ 10 ถ้วย Nine of Wands 4 ดาบค่ะ The Chariot และ 3 ถ้วย โอเคค่ะสำหรับ การงานของชาวธาตุน้ำนะคะในเดือนมกราคม 2568 นี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยยุ่งยากพอสมควรค่ะพอขึ้นมาเป็น7ไม้เนาะก็คือเขาเรียกอะไรกับทั้งกับเรื่องงานทั้งกับเรื่องคนเนาะส่วนมากจะต้องฟันฝ่าหรือว่า ต่อสู้กับเรื่องคนมากกว่าค่ะลูกน้องบริวารเจ้านายเนาะในตรงนี้ที่มีพลังงานขึ้นมาคุณต้องเร่งงานคุณต้องจัดการงานสะสางปัญหางานค่ะหรือใครที่เป็นระดับหัวหน้างานนะบอกเลยว่าเหนื่อยค่ะในการที่จะรวบรวมพละกำลังที่จะทำให้ดันโปรเจกต์ดันงานให้มันผ่านไปในแต่ละงานในแต่ละชิ้นนะคะบอกเลยว่าวุ่นวายพอสมควรเนาะในช่วงต้นปีนี้นะคะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะไม่เกินความสามารถของชาวธาตุน้ำเนาะ ถามว่ามีผลดีในอนาคตไหมค่ะเป็นผลดีของคุณแต่ก็บอกเลยว่าโดยภาพรวมแล้วก็เครียดกดดันพอสมควรค่ะ แต่ถือว่า งานสร้างตัวงานสร้างคนนะคะในตรงนี้ ยิ่งเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหนยิ่ง ทำให้งานมันออกมามีประสิทธิภาพมากเท่านั้นนะคะเหมือนกับว่า ชาวธาตุน้ำทุ่มเทพลังกายพลังใจที่จะ ดันงานให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ สามารถตัดสินหรือว่าอเรนงานต่างๆได้ดีเลยค่ะในตรงนี้เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยอาจจะแบบ มัน เหมือนปัญหาหลายๆอย่างมันประดังประเดมาในช่วงนี้ค่ะแต่ถามว่ามันไม่เกินความสามารถของชาวธาตุน้ำเดี๋ยวคุณจะจัดการมันไปได้เนาะตั้งสติค่ะตั้งสมาธิตั้งสติเนาะค่อยๆแจกแจงเนาะงาน1 2 3 4ค่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆจบไปค่อยๆแบบเสร็จสำเร็จไปทีละงานนะ ในหลายๆคนค่ะ ถือว่าท้อจนกระทั่งที่ว่า โอ้มานั่งมาคิดทบทวนเนาะว่าจะทำต่อไหมหรือว่าจะหางานใหม่ดี มันเหมือนกับงานเข้างานเยอะความวุ่นวายต่างๆอะค่ะ เป็นแรงกดดันให้เหมือน บีบคั้นนะคะเหมือนแบบจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมจะทำต่อไปได้ไหมก็เหมือนมองหางานใหม่ด้วยอะค่ะในตรงนี้นะมันมีพลังงานขึ้นมา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะบอกเลยว่าชาวธาตุน้ำสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่า งานต่างๆที่ได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่แค่จะต้องแบบเหนื่อยหน่อยมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้แก้เข้ามาได้ให้ ทดสอบพลัง เขาเรียกความสามารถหน่อยนะคะในตรงนี้ ก็ถือว่าผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูกันค่ะใครที่สมัครงานไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้งานไหมเอ่ย ไพ่ใบแรกเลยนะคะ6เหรียญนะคะ7ดาบ9ถ้วย Death Queen of Cup Judgment ถ้าถามว่าสมัครงานใหม่ไหมจะสมัครงานใหม่ไว้นะขอโทษค่ะสมัครงานใหม่ไว้จะได้งานไหมในตรงนี้ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสที่จะได้เข้าไปสัมภาษณ์เข้ารอบเข้าไป final กับเขา แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าตัวคุณเองอ่ะพอใจในสิ่งนี้ไหมพอใจกับงานใหม่ไหมหรือ ตัวเนื้องานอาจจะไม่ค่อยตรงไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเงินโอเคหรือตัวเนื้องานโอเคมากๆค่ะแต่ว่าตัวเงินไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ในตรงนี้ก็เหมือนต้องกลับมาตั้งหลักตัดสินใจอีกทีนึงเนาะว่าจะรับหรือไม่รับหรือจะเริ่มต้นกับงานนี้ดีไหมก็บอกเลยค่ะว่ามันยังลังเลอยู่นะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะ ได้งานใหม่ไหมมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ค่ะแต่ว่ามันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ต้องมาคิดต้องทบทวนต้องตัดสินใจเนาะว่าจะเลือกงานใหม่หรือจะอยู่ต่อที่เดิมอะค่ะเพราะเหมือนกับว่ามันก้ำกึ่งเนาะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย สี่เหรียญค่ะ8ไม้ การเงินยังมีสภาพคล่องอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ Page of Cup ค่ะ Nine of Cup 9ถ้วย Eight of Pentacles King of Wands นะคะ King of Swords The Sun และ Temperance โอเคค่ะสำหรับการเงินแล้วเนาะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำหรือว่าเริ่มมีเงินเก็บแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีเงินเขาเรียกสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นกว่าเดิมค่ะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยด้วยซ้ำเนาะในช่วงเดือนนี้แต่ว่าก็เหมือนกับยังไม่กล้าที่จะ ทำอะไรมากเพราะว่ามันมีก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มากมายขนาดที่จะฟุ่มเฟือยได้หรือว่าไม่ได้มากมายขนาดที่จะไปลงทุนอะไรได้เนาะในตรงนี้เน้นเก็บค่ะพลังงานขึ้นมาเน้นเก็บนะแต่ชาวธาตุน้ำค่ะก็มีพลังงานที่จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะในตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะหักห้ามใจค่ะสิ่งไหนที่ยังไม่จำเป็นเนาะก็ต้องรูดซิปรูดกระเป๋าตัวเองหน่อยอะค่ะในตรงนี้เนาะมันเหมือนกับ มีพลังงานที่แบบอยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็จัดนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ มีทั้ง Eight of Pentacles แล้วก็ The Sun ขึ้นมาเนาะคุณมีพลังงานที่จะได้รับโชครับทรัพย์ได้รับเงินก้อนนะคะในช่วงเดือนนี้สร้างความมั่นคงให้กับ ตัวของชาวธาตุน้ำในด้านการเงินเนี่ยมากๆเลยแล้วก็มีการตัดสินใจเนาะที่จะ บริหารเงินครั้งนี้ค่ะน่าจะเน้นในเรื่องเก็บเนาะแล้วก็เหมือนมองไปถึงเรื่องการลงทุนในระยะยาวด้วยอยากลงทุนอยากทำธุรกิจที่จะทำให้การเงินงอกเงยขึ้นมาค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีแล้วก็ยังสามารถ balance เงินได้ดีอยู่นะคะในตรงนี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับเงินก้อนหรือมีเกณฑ์ที่จะอาจจะได้เงินคืนเงินตกเบิกหรือว่าใครที่ยืมเงินคุณไปเงียบๆไปจะได้คืนค่ะในช่วงเดือนนี้นะ ก็เป็นเรื่องการเงินนะคะ มาดูโชคลาภหน่อยค่ะตอนนี้โชคลาภมีเข้ามาไหมเอ่ยในช่วงเดือนนี้ Nine of Wands นะคะ10ถ้วย5ถ้วย4ไม้ Page of Swords และ King of Pentacles โชคลาภก็ถือว่าไม่หวือหวาค่ะโชคลาภมีเข้ามาให้พอหอมปากหอมคอนะคะไม่ได้ทำให้ถึงกับ ร่ำรวยหรือว่ามีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำไม่ถึงขนาดนั้นนะคะมีเข้ามาให้ได้ ให้ได้ยิ้มให้ได้ดีใจแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะ เป็นแบบเข้ามาแล้วมันได้ร่ำได้รวยเลยอ่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะยังไงแล้วการเสี่ยงโชคก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่เนาะก็พอหอมปากหอมคอค่ะในตรงนี้นะคะค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมดังที่คิดที่ฝันที่หวังนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ